เชิญค่ะ มานี่ตื่นเต้นนะเราจะได้
เอาตรงๆนะคะ character ส่วนตัวเนี่ยเป็น feeling แบบผู้ชายอบอุ่น Family Man ค่ะ แต่บทบาทใหม่ที่ก้าวมารับในซีรีส์ของสตรีมมิ่งเจ้าดังเรื่องอย่ากลับบ้าน อาจต้องเตือนแฟนๆ ของพี่ตุ้ยธีรภัทร์ด้วยคำเดียวว่าอย่าอินเกินนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เล่นเป็นนายตำรวจมีอำนาจแถมลงมือใช้ความรุนแรงกับภรรยาที่รับบทโดยนุ่นวรนุชด้วยค่ะ ที่เซอร์ไพรส์คือคู่นี้เนี่ยเข้าวงการกันมานานมาก เคยเล่นซีรีส์เรื่องเดียวกัน แต่ไม่เคยเข้าฉายด้วยกันมาก่อน นี่ก็เลยเป็นเรื่องแรกที่ได้ประชันฝีมือกันไปตรงๆค่ะ ซึ่งเดือนนี้ไม่ได้มีแค่อยากกลับบ้านเรื่องเดียวนะคะ แต่พี่ตุ้ยยังมีผลงานให้ดู เพราะ on ใกล้ๆกันอีกเรื่องก็คือแม่หยัวที่รับบทเป็นพระชัยราชาค่ะ เจ้าตัวบอกว่าเป็นจังหวะมากกว่าที่งานแสดงสองเรื่องมา on ตรงกันพอดี เพราะหากย้อนดูจริงๆ พี่ตุ้ยรับงานแสดงไม่ได้ถี่มากนัก แต่จะดูจากบทและผู้กำกับค่ะ ถามละเอียดถึงขนาดว่าผู้กำกับมองภาพยังไง จะตัดต่อแบบไหน ทิศทางเรื่องไปแนวไหน เพื่อจะได้เข้าใจภาพรวมตรงกันถึงตัดสินใจรับเล่น เพราะเปรียบผลงานเป็นอาหารจะอร่อยไม่อร่อย ไม่ได้อยู่ที่แค่วัตถุดิบค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบนะครับเหมือนผมเป็น กะหล่ำปีอ่ะ แล้วผมก็ต้องไปคุยกับผู้กำกับว่าเวลาเอากะหล่ำปีไปทอดน้ำปลาแล้วอร่อยหรือเปล่าอ่ะนึกออกไหม หรือเป็นไข่เจียวก็ได้ใช่ไหมฮะ คือเชฟที่จะคุกที่ออกมาในรสชาติแบบนั้นเนี่ยเมื่อเราได้พูดคุยสื่อสารกันผมมีความรู้สึกว่า เขามีความ passion บางอย่างในการที่จะเล่าด้วยภาพเล่าด้วยจังหวะการถ่ายเล่าด้วยมุมมองที่ บางทีมันมีความเฉพาะตัวของต้นอยู่ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า ใช้คำว่าในฐานะของนักแสดงคนหนึ่งอ่ะ ผมยังอยากดูเลย
ไม่ใช่แค่จังหวะที่ผลงานสองเรื่องฉายไล่เลี่ยกันนะคะ แต่ยังมีมุมให้ขบคิดเหมือนกันด้วย โดยเฉพาะประเด็นเรื่องความรุนแรงและการถูกกดทับของผู้หญิงค่ะ ในมุมของผู้ชาย พี่ตุ้ยบอกว่าปัญหานี้มองให้ลึกแล้วมาจากเรื่องของการไม่เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของตัวผู้ชายเองเนี่ยแหละ
พอบอกเป็นสังคมอะแล้วมันเหมือนกับแบบมันไม่ใช่ปัญหาของเราอะ มันเป็นเรื่องสังคมว่ะมันเหมือนเรากำลังโยนทั้งหมดไปข้างนอกอะใช่ไหม ว่า ทุกอย่างมันไม่ใช่สิ่งที่เรา ต้องแก้อะไรนี่หว่าถูกป่ะมันเรื่องสังคมอะ ก็ไม่ใช่บ้านเราอะนึกออกไหมฮะ แล้วพอกลับเข้าไปในบ้านเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า ถ้าถามว่าจุดเริ่มต้นคืออะไร มันคงเริ่มจาก การฝึก ควบคุม ก่อนที่ควบคุมอ่ะ ผมว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยอ่ะ คุณมองเห็นอารมณ์คุณก่อน ทำไมตอนเราขับรถขึ้นดอยสมมติว่าเรายังมีสติเลย เพราะมันเป็นเรื่องของสติในการ control แต่อันนี้มันไม่ใช่รถอันนี้มันคือตัวเรา แล้วถ้าเอาสตินั้นน่ะมาใช้กับ การเห็นอารมณ์อ่ะเหมือนเห็นอยู่ใน กระจกหน้ารถอ่ะ ผมว่า ผมเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้จะลดลงอยู่บนเวทีแล้วยังแบบ ยกไมค์ได้สนุกยังจับแล้วยังรู้สึกเป็นมิตรอยู่เป็นมิตรอยู่
คุยสนุกนะคะ ไม่อยากวางไมค์เลย คือเบื้องหลังการสัมภาษณ์มีประเด็นชวนอัปเดตต่ออีกค่ะ ก็คือพี่ตุ้ยธีรภัทร์แอบแซวไมค์ ThaiPBS ว่าวางไมค์พร้อมขาตั้งก็นึกถึงเวทีคอนเสิร์ตเลย ก็ถามต่อว่าไม่อยากหวนคอนเสิร์ตเต็มๆกับเขาบ้างเหรอคะ ก็ตอบไว้ว่าอยากนะ แล้วก็คิดถึงการโชว์บนเวทีคอนเสิร์ตเหมือนกันค่ะ